แล้วก็ในลำดับต่อไปนะครับ ทุกท่านก็จะได้ทราบถึงรายละเอียดนะครับ โครงการล้านฝาสานฝันปันขาเทียมในวันนี้นะครับว่า เกิดขึ้นมาได้อย่างไรนะครับ และเราจะมีส่วนช่วยเหลือได้อย่างไรบ้างนะครับ และที่สำคัญกลุ่ม nextpro นะครับที่รับผิดชอบโครงการนี้เป็นใครกันนะครับ
ค่ะก็คงจะเป็นใครไม่ได้นะคะ นอกจากท่านผู้นี้นะคะ ท่านผู้นี้นะคะจะมากล่าวถึงรายละเอียดความเป็นมาของโครงการนะคะ
ครับ
ขอเสียงปรบมือดัง ๆนะคะ ต้อนรับคุณ Kamthorn Chaidachalux นะคะ ผู้จัดการโครงการล้านฝาสานฝันปันขาเทียมค่ะ
ขอบคุณมากครับ ครับผม ครับ เรียนท่านรองศาสตราจารย์นายแพทย์เทิดชัยชีวเกียรตินะฮะเลขาธิการ มูลนิธิขาเทียมในสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี และประธานที่ปรึกษาโครงการล้านฝาสานฝันปันขาเทียมครับ ท่านศาสตราจารย์สุวัฒน์นิยมค้า อดีตรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ คุณอุบลรัตดาลิ้มจรูญสุกาวัน กรรมการผู้จัดการหนังสือพิมพ์ไทยนิวนะครับ คุณโอฬาริกศรีวงศ์ ผู้อำนวยการกองทุนเวลาเพื่อสังคม และคุณสุรีสิริจันทร์ชื่น กรรมการผู้จัดการหจก.เชียงใหม่วีระวิศวการครับ และท่านผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานทุกท่านครับ โครงการล้านฝาสานฝันปันขาเทียมนี้เป็นโครงการหนึ่งภายใต้ชมรม nextpro ซึ่งเป็นชมรมของกลุ่มนักธุรกิจและคนทำงาน ที่มีจิตใจห่วงใยสังคม และมีความปรารถนาเสริมสร้างสังคมไทยให้พัฒนาและงดงามยิ่งขึ้น โดยเฉพาะด้านสิ่งแวดล้อมและก็ จริยธรรมของชุมชน โดยโครงการล้านฝาสานฝันปันขาเทียมนี้ ได้เริ่มดำเนินการโดยรณรงค์ให้ประชาชนทั่วไป ได้มีส่วนในการสะสมชิ้นส่วนอลูมิเนียม แล้วก็มามอบให้กับทางโครงการ จะเป็นพวกฝาเปิดกระป๋องเครื่องดื่ม หม้อหรือกระทะ หรืออลูมิเนียมเก่าก็ได้นะฮะ เพื่อนำไปหลอมผลิตเป็นวัสดุอุปกรณ์ และชิ้นส่วนสำคัญในการทำขาเทียมต่อไป โดยรายละเอียดโครงการล้านฝาสานฝันปันขาเทียมนี้ จะขอเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติในที่นี้ทุกท่านได้รับชมวิดีทัศน์ในโครงการในเวลานี้นะครับ ขอบคุณครับ
โครงการล้านฝาสานฝันปันขาเทียม เป็นโครงการหนึ่งภายใต้ชมรม nextpro ซึ่งเป็นชมรมของกลุ่มนักธุรกิจและคนทำงาน ที่มีจิตใจห่วงใยสังคม และมีความปรารถนาเสริมสร้างสังคมไทยให้พัฒนาและงดงามยิ่งขึ้น โดยเฉพาะด้านสิ่งแวดล้อม และจริยธรรมของชุมชน โครงการล้านฝาสานฝันปันขาเทียม ได้เริ่มดำเนินการ โดยรณรงค์ให้ประชาชนทั่วไปได้มีส่วนสะสมชิ้นส่วนอลูมิเนียมต่างๆ อาทิ ฝาเปิดกระป๋องเครื่องดื่ม หรือหม้อ กระทะ อลูมิเนียมเก่า เพื่อรวบรวมอลูมิเนียมดังกล่าว นำส่งให้กับมูลนิธิขาเทียม ในสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี เพื่อนำไปหลอมผลิตเป็นวัสดุอุปกรณ์ และชิ้นส่วนสำคัญในการทำขาเทียมต่อไป มูลนิธิขาเทียม ในสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี พระราชทานกำเนิดโดย สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี เมื่อปีพุทธศักราช 2535 เมื่อทรงทราบว่ารองศาสตราจารย์นายแพทย์เทิดชัย ชีวเกต สามารถประดิษฐ์ขาเทียมที่มีน้ำหนักเบา สวมใส่สบาย จากขยะพลาสติกและอลูมิเนียม ซึ่งมีราคาถูกกว่าขาเทียมต่างประเทศที่ผลิตในประเทศไทยถึง 10 เท่า จึงทรงมีพระราชดำริให้จัดตั้งมูลนิธิขาเทียมขึ้น เพื่อทำขาเทียมให้แก่ผู้พิการขาขาดที่ยากไร้ด้อยโอกาส โดยไม่คิดมูลค่าและไม่เลือกเชื้อชาติและศาสนา โครงการล้านฝาสานฝันปันขาเทียม มีความมุ่งมั่นและปรารถนาที่จะเห็นผู้พิการและสัตว์พิการขาขาด ให้สามารถกลับมาเดินได้อีกครั้ง และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ทั้งสุขภาพจิตใจที่มีความสุขสดใส และโอกาสในการดำเนินชีวิตอย่างปกติ ขาเทียมถือเป็นอุปกรณ์ที่มีคุณค่ายิ่งสำหรับผู้พิการและสัตว์พิการขาขาด ตัวอย่างเช่นเมื่อเร็วนี้มีข่าวเด็กหญิงชาวจีนชื่อเฉียนหงเยี่ยน แห่งมณฑลหยุนหนาน ซึ่งประสบอุบัติเหตุรถชนเมื่อเดือนตุลาคมปี 2000 ที่ผ่านมา เธอต้องสูญเสียร่างกายท่อนล่างและกลายเป็นผู้พิการตั้งแต่ตอน 4 ขวบ พ่อและแม่ของเธอจึงได้นำเอาลูกบาสเกตบอลมาตัดออกหนึ่งส่วน และต่อเข้ากับอวัยวะส่วนล่างของเด็กน้อย ในการเดินแต่ละครั้ง เด็กหญิงใช้มือทั้งสองข้างจับไม้ค้ำที่ทำขึ้นเฉพาะ ค่อยๆค้ำยันไปทีละก้าวทีละก้าว เนื่องจากเธอดำเนินชีวิตได้ด้วยการใช้ลูกบาสที่เป็นเครื่องมือแทนเท้าในการเดิน ดังนั้นทุกคนจึงเรียกเธอว่าเด็กหญิงลูกบาส เพราะขาเทียมนี่เองทำให้เธอสามารถที่จะเดินได้อีกครั้ง ความฝันของเด็กน้อยเฉียนหงเยี่ยนคือ ต้องการที่จะเข้าร่วมกีฬาโอลิมปิก ปัจจุบันเธอใช้ชีวิตอยู่ในสโมสรฝึกซ้อมว่ายน้ำสำหรับผู้พิการเฟสปิกเกมในปี 2012 และหวังว่าจะได้รับเหรียญทองในการแข่งขันครั้งนี้ด้วย หรือตัวอย่างในประเทศไทยของเรา ช้างโมชะ ซึ่งได้รับอุบัติเหตุเหยียบกับระเบิดในประเทศพม่า ในขณะที่เดินตามแม่ช้างเข้าไปชักลากไม้ จนทำให้ขาหน้าข้างขวาของช้างน้อยฉีกขาด และมีบาดแผลตามร่างกายจนอาการสาหัส และถูกนำตัวส่งมารักษาที่โรงพยาบาลช้างของมูลนิธิเพื่อนช้าง จังหวัดลำปาง ช้างน้อยพังโมชะ เป็นช้างน้อยเชือกแรกที่ได้รับการใส่ขาเทียมขาแรกของโลก ขณะนี้มีอายุได้ 3 ปี 8 เดือนแล้ว ซึ่งถือว่าเริ่มตัวโตและสูงขึ้นเร็วมาก และยังทราบอีกว่าช้างน้อยพังโมกชะนั้นเริ่มซุกซน พยายามปีนคอกรั้วเหล็กที่กั้นเป็นแนวไว้ ส่วนโรงเรือนหลังใหม่นั้นกำลังขึ้นโครงสร้าง โดยได้สร้างโรงเรือนหลังใหม่แห่งนี้ติดกับโรงเรือนของช้างพังโมตลา ซึ่งได้รับขาเทียมขาที่2ของโลกเช่นกัน ล่าสุดช้างพังโมตลาก็เริ่มคุ้นเคยกับขาเทียมอันใหม่แล้ว โดยช้างนั้นได้ลองหัดเดินได้ดีขึ้น จากนั้นทางทีมแพทย์ได้ถอดขาเทียมออก โดยใส่ครั้งหนึ่งไม่ให้เกิน 2 ชั่วโมง เพื่อลดความอับชื้น และยังได้เปรียบเทียบเหมือนกับคนสวมรองเท้าไว้นานก็ต้องถอดออก จะเห็นได้ว่าการได้มีโอกาสช่วยเหลือและแบ่งปันให้กับผู้อื่นนั้น นำความอิ่มเอิบใจมาให้กับทั้งผู้ให้และผู้รับอย่างแท้จริง นอกจากนี้โครงการล้านฝาสานฝันปันขาเทียมยังมีจุดประสงค์เพื่อร่วมรณรงค์แปรรูปขยะให้มีมูลค่าและเกิดประโยชน์ โดยการบริจาคสิ่งของที่ใช้แล้ว อาทิ ฝาอลูมิเนียมและถุงน่องสตรี มาทำให้เกิดประโยชน์สูงสุด คือการผลิตเป็นวัสดุและชิ้นส่วนในการทำขาเทียม อีกครั้งเพื่อก่อให้เกิดเครือข่ายการทำดีเพื่อสังคม ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชนทั่วไปทั่วเมืองเชียงใหม่ โดยตั้งเป้าหมายการบริจาคไว้จำนวน 1 ล้านฝา ภายในปีพุทธศักราช 2558 หรืออีก 6 ปีข้างหน้า ซึ่งโครงการได้นำส่งมอบแล้ว 1 ครั้ง เนื่องในวันสิ่งแวดล้อมโลก วันที่ 5 มิถุนายน พุทธศักราช 2552 ที่ผ่านมา และตั้งเป้าว่าจะรวบรวมนำส่งอีกครั้งให้ได้มากที่สุดในวันพ่อแห่งชาติ 5 ธันวาคมนี้ จึงขอเรียนเชิญทุกท่านร่วมสานฝันปันขาเทียมได้ โดยร่วมสะสมชิ้นส่วนอลูมิเนียม และรวบรวมนำส่งที่ชมรม nextpro ภายในวันที่ 3 ธันวาคมนี้ หนึ่งน้ำใจของท่านสามารถสานฝันให้กับผู้พิการได้
ครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับพี่กำธรครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ